ข้าชื่อเย่เป่ย เจ้ามีชื่อว่าอะไร หลัว หลัวเสวี่ย เย่ หอคอยแห่งกาลเวลา เจ้ารู้ว่าพลังชีวิตของข้าใกล้จะดับสูญแล้ว เจ้าเลยตั้งใจเปลี่ยนบททดสอบให้ข้าใช่ไหม หอคอยแห่งกาลเวลา ข้าไม่ต้องการการปลอบใจจากเจ้าหรอกนะ สาวน้อย อาจารย์ขอโทษที่มาช้าเกินไป คราวนี้เจ้าต้องการเล่นทางด้านอารมณ์และความรู้สึกกับข้าสินะ เจ้าหลอกข้าไม่ได้หรอก อาจารย์ของข้าเขามีร่างกายที่ไม่อาจบ่มเพาะพลังให้ก้าวหน้าได้ จนตอนนี้เขาตายเพราะหมดอายุขัยด้วยซ้ำ เจ้ามันลนหาที่ตาย นี่มันพลังแห่งการทำลายล้าง สาวน้อย ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่เชื่อว่าข้าคืออาจารย์ตัวจริงของเจ้า แส้นี่เป็นอาวุธประจำตัวของข้า ดังนั้นนางเห็นมันนางควรจะเข้าใจ แส้งั้นหรือ ในที่สุดเจ้าก็มีลูกเล่นมาเพิ่มด้วยสินะ สาวน้อย เจ้ายังเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆเหมือนเดิมสินะ หลัวเสวี่ย ตอนนี้เจ้าเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ หลัวเสวี่ย นี่เจ้า